ดีมาสอยมะม่วงน้ำดอกไม้ที่สวน เอาฟึบ ลูกต่ำๆก็สอย <laughs> ใช้ตะกร้าสอย
วางไว้ตรงนี้
เพราะว่ากลัวยางใช่ไหมคะ
เจออีกแล้วลูกนึง
เอาเจออีกแล้ว
ระวังไม้ด้วยนะครับ
อันนี้ลูกเล็ก
ลูกเล็กใส่ๆไปเถอะ
สอยจะได้ไม่ต้องโดนยางมัน ดึง ดึงแรง ดึงแรง เออ
วางไว้ตรงนี้
อีกลูกนึงค่ะ
อุ้ยหนูเดินติด
สอย
เข้าไปข้างใน
นั่นไงลูกนั้นข้างล่าง ข้างในนั่นไง
อ๋อสวนมะม่วง
<laughs> ดึง
เอ
มะม่วงธรรมชาติมาก สวนยาย
สวนเราต่างหาก
สวนเราเอง ยายน้อยเป็นคนปลูก ไม่ได้ฉีดยาเลย ธรรมชาติสุดๆ เราสอยไปไว้ ไปวางไว้สัก
กิน
2-3 วันนี้ก็เหลืองแล้ว
สุก
ใช่สุกแล้วได้กินแล้วลูก นี่หนูดีเป็นคนสอยค่ะ
ไม่เห็น ไอ้ไม่ได้
ดีสอยมะม่วง
หนัก
<laughs> หนักหนักไม้ใช่ไหมคะลูก อ่ะ
มีลูกมั่งอ่ะ
นี่ไง เอาวางลง อย่าจับลูกตะแคง ตะแคง มีแต่ลูกใหญ่ๆข้างบน
นู่นนู่นสองลูกป๊าดึงมาพร้อมกันเลย
ใช่ ข้างบนดกมากเลยเนี่ย อึ๊บ โอ้ หนูอย่าไปอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวยางมันหยดใส่ โอ้ ใช่ มะม่วงน้ำดอกไม้ที่สวนเราเอง ธรรมชาติ
สุดๆ
ไม่ใช่ ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย มันก็จะหวานธรรมชาติ ไม่ต้องไปบ่มแก๊สเหมือนอยู่ที่ตลาด ตลาดเขาจะบ่มแก๊สใช่ไหมล่ะ มันก็จะเหลืองสวยแต่นี้
ป๊าป๊านู่นนู่นนู่น
สุกธรรมชาติ
เอา
ถ้ามองไม่เห็น
มา เอามานี่
<laughs> ดูสิเยอะเลย หนูดีสอยลงมา มีแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงไปกัน ต้องเอาวางไว้ที่กอหญ้ามันจะได้ไม่ช้ำ ยายก็เป็นชาวสวนรดพริก ลูกพาไปอยู่กรุงเทพดีๆไม่ไป ชอบเป็นชาวสวน <laughs> ยายน้อยชอบเป็นชาวสวน ปลูกพริกปลูก มะละกอ ปลูกมะม่วง มะเขือพวงสวนเราก็มี มะเขือพวงสวนเราก็มี มีทุกอย่างค่ะ สวนเรามีทุกอย่าง สองพ่อลูกสอยมะม่วง
ป๊ามองไม่เห็น
น้ำดอกไม้สวนเรามีเยอะมาก เพราะว่าอะไรป๊าป๊า ชอบกินน้ำดอกไม้ น้องสาวก็ชอบกินน้ำดอกไม้ตอนสุก เราก็เลยปลูกน้ำดอกไม้เยอะที่สุด ในสวนเรามีน้ำดอกไม้อยู่ประมาณ
50
5-6 ต้นน่ะ ประมาณ6ต้น แล้วก็มีแรด มีเขียวเสวย มีลิ้นงูเห่า มีขนุน
เก็บใบไม้มาทำที่รองมะม่วง
มีมะพร้าว3ต้น4ต้นมีขนุน มีละมุด
ว้าย ไอ้ตกใจ
มีมะกอกน้ำโอ้เยอะแยะมากมายสวนเราไม่อด
ไม่อดมะม่วงเลยแหละ
เดี๋ยวป๊าป๊าเกษียณเราก็มาอยู่บ้านสวนกัน
มาให้ดูนี่ทำบ้าง
สิคะ
สอยอันนี้
มีแต่ลูกใหญ่ๆ
นี่
ต้นนี้เขียวเสวย เขียวเสวยดกมาก มีขนุน ขนุนก็กำลังจะเป็นลูกนี่
แม่หนูเก็บเองได้แล้วอีกลูกหนึ่ง
ค่ะ ขนุนก็ดกมากเลย เป็นพวงเลยค่ะ
วางไว้ตรงนี้เลย
สองพ่อลูก สนุกสนานกันใหญ่
ไม่ต้องเดิน
<laughs> สนุกสนานกันใหญ่กิจกรรมสอยมะม่วงน้ำดอกไม้
นั่นไง
<laughs> มันจะอยู่ข้างในนะเหมือนมองไม่เห็นลูกนะแต่ว่ามันจะอยู่ข้างในใบอ่ะในพุ่มข้างในใบมันอ่ะเราต้องมองดีๆนะลูก
หนูเห็นจะตายแต่
นู้นต้นแรกนู้นลิ้นงูเห่า1 2 3 4 5 6ข้างหลัง7 8โอ้ประมาณเป็น10ต้นน่ะ10กว่าต้นน่ะ นับไม่ถ้วนมีหลายต้นมาก
ไว้อย่าเพิ่งทำนะหนูขอนับก่อน
<laughs> สองพ่อลูกสนุกกันใหญ่
ว่าอย่าทำ
ระวังยางมันหยดใส่นะลูกถอยออกมาแล้ว ต้นนี้ได้20ลูกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห โอเคเดี๋ยวพา หนูดีกับป๊าป๊าสอยมะม่วงก่อนนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูว่าเราสอยไป2ต้นจะได้กี่ลูก
21 22แล้วแม่
เหรอคะ โอเคบ๊ายบายวันดีบ๊ายบาย
22 23